สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาถึง ที่เขาเล่นน้ำแล้วนะ ตรงนี้มันเป็น ก็จะว่าส่วนบุคคลมันก็ใช่ แต่ว่าไม่ไม่ใช่ส่วนบุคคลมันก็ไม่ใช่ แต่ก็วันนี้อากาศครึ้ม อันนี้เป็นทะเลสาบน้ำจืด ตรงนั้นตัน ถ้าไปตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะตัน ตรงนั้นเป็นเป็นสะพานข้าม เป็นถนนข้าม แล้วก็ มันจะทะลุทะเลไม่ได้โดยตรง ถ้าไปทางซ้าย ทางซ้ายก็จะเป็นร่องเล็กๆที่ออกทะเลได้ น้ำจะไหลลงทะเล อันนี้เป็นหญ้า หญ้าจริงๆ หญ้านี่น่าจะไปทำเสื่อได้เนาะ ถ้าขยันตัด ตัดได้ ถ้าคนขยัน เนี่ย อากาศครึ้มมืด เพราะว่าฝนมันจะตก ทั้งวันและครึ้มทั้งนี้ น่าจะตกคืนนี้ ตกเมื่อวานแล้วก็ดินยังไม่ชุ่มเลยดินยังแห้ง ตรงนี้ก็เป็นทางเดินที่เขาเดินออกกำลังกายกลับบ้าน แต่เราเรามาทางนี้ เรามาทางนี้ เรามาทางนี้ เมื่อกี้เดินมา นึกว่ากล้องมันติด กล้องมันดันดับ ก็เลยมาเดินเล่นสงบเสงี่ยมสติอารมณ์สบาย นั่นน่ะ ดูบ้านคนรวยกันเลย หลังเบ้อเร่อเบ้อร่าหลายล้าน สิบล้าน อย่างต่ำ นั่นแหละ ต้น ต้นหญ้าเนี่ย มันมีอยู่ริมชายฝั่งไปทั่ว ที่นี่ป่าสวีเดนเนี่ย สวีเดนเขาเป็นธรรมชาติ มันขึ้นเอง เวลาเม็ดมันตกมาจากต้นมันก็จะขึ้นเอง ต้นสน แล้วก็ไอ้นี่ ต้นไอ้เนี่ย หน้า หน้า เนี่ย จะแพ้ ตอนนี้มันเลิกแพ้แล้ว เพราะฝนมันตกเนี่ย เนี่ย บรรยากาศเงียบสงบ ก็เมื่อกี้เดินมาก็ขำ พูดอยู่คนเดียว นึกว่ากล้องมันติด เดี๋ยวจะให้ดูเอากล้องมันกลับไม่ได้อีกแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเขาบทเขาจะดีก็ดีนะ จะตกน้ำซะ รถถอยมาทางนี้ก่อน เกิดเขาพลัดจากมือแล้วก็ตกน้ำ เมื่อกี้รอยเขามาเล่นน้ำแล้วเขาขึ้นไปแล้ว หลังบ้านเนี่ย โอเค เนี่ย อะไรก็ไม่ได้ดังใจ อืมร่องนี่มันกลับไม่ได้ โอเคมันกลับไม่ได้ก็มันกลับไม่ได้เนาะทำไง ก็ ค่อยว่ากันไป เนี่ย นี่ก็พามาตรงนี้แหละ เราก็จะ เดินเข้าป่านี่ จริงๆเราก็ต้องกลับทางเดิมเนี่ยดูเรือเขา นี่เราพามาดูตรงนี้หน่อย โอเคนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ